สวัสดีค่ะ ก่อนจะเข้าชมคลิปวิดีโอการเรียนรู้ในเนื้อหาต่างๆของอาจารย์วาสนาบุญแสวง ก็อยากจะขอให้คำแนะนำกับทุกคน เพื่อให้สามารถเรียนรู้เนื้อหาในแต่ละบทได้อย่างเข้าใจ และตรงตามวัตถุประสงค์ของตนเอง ดังต่อไปนี้ ประการที่หนึ่ง ทุกคนสามารถที่จะกดเพิ่มหรือลดความเร็วของการฟังบรรยายได้ด้วยตนเอง ประการที่สอง ให้ทุกคนเตรียมเอกสารประกอบการเรียน และอุปกรณ์ให้พร้อม เพื่อให้สามารถเรียนรู้ได้อย่างเข้าใจ และทันกับการฟังบรรยาย ประการที่สาม ในแต่ละตัวอย่างทุกคนสามารถที่จะกดพอสเพื่อหยุดชั่วคราว แล้วลองทำโจทย์ตัวอย่างได้ด้วยตนเอง ก่อนที่จะเข้าไปตรวจสอบคำตอบในแต่ละตัวอย่างนั้น และประการสุดท้าย หากเราฟังการบรรยายในครั้งที่หนึ่งแล้วไม่เข้าใจ ให้ทุกคนเปิดดูซ้ำไปซ้ำมาจนกว่าจะเข้าใจ หากพร้อมแล้วเราก็มาเข้าสู่บทเรียนกันได้เลยค่ะ หัวข้อที่เราจะเรียนรู้กันในที่นี้ นั่นก็คือการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เก้าหนึ่ง หรือภงดเก้าหนึ่ง นั่นเอง ซึ่งในการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เก้าหนึ่ง นี้ก็จะประกอบด้วย สอง ขั้นตอน ได้แก่ขั้นแรกก็คือการหารายได้สุทธิ ซึ่งรายได้สุทธินั้นก็จะมาจากนำรายได้ทั้งปี ลบกับค่าลดหย่อนที่เป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งปี แต่มีเงื่อนไขว่าไม่เกิน หนึ่งแสน บาท และลบกับค่าลดหย่อน ผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือรายได้สุทธิที่เราต้องการนั่นเอง โดยรายได้ทั้งปีในกรณีที่ถ้าเขาบอกมาเป็นเงินเดือน เราก็ต้องคูณด้วย สิบสอง มันก็จะกลับกลายเป็นรายได้ทั้งปี สำหรับค่าลดหย่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งปี ที่ไม่เกิน หนึ่งแสน หากเราคำนวณออกมาแล้วมากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งแสน เราก็สามารถที่จะนำมาหักลบได้แค่ หนึ่งแสน เท่านั้น แต่หากเราคำนวณมาแล้วได้น้อยกว่า หนึ่งแสน เราก็จะหักลบได้ตามจำนวนที่เราคำนวณมาได้ ส่วนค่าลดหย่อนนั้นก็จะเป็นรายการต่างๆที่รัฐบาลกำหนดให้เพื่อช่วยเหลือหรือสร้างแรงจูงใจในการจ่ายภาษีให้กับคนที่มีเงินได้ หลังจากคำนวณรายได้สุทธิแล้ว ในขั้นที่สอง เราก็จะนำรายได้สุทธิมาคำนวณภาษี ซึ่งก็จะต้องใช้ตารางอัตราภาษีที่กำหนดโดยกรมสรรพากรมาช่วยในการคำนวณ ซึ่งเราก็จะต้องใช้การคำนวณแบบอัตราก้าวหน้า โดยการคิดเป็นขั้นๆ โดยเริ่มต้นจากขั้นที่หนึ่งเสมอ ส่วนในเรื่องของค่าลดหย่อนนั้น เราก็จะต้องมาดูสิทธิ์ว่าเราจะใช้สิทธิ์ค่าลดหย่อนได้เป็นจำนวนเท่าไหร่ ส่วนของรายการลดหย่อนในแต่ละปีอาจจะไม่เหมือนกัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาลในการช่วยเหลือหรือสนับสนุน สำหรับตารางที่นำมาแสดงให้เห็น เป็นเพียงตารางที่ใช้ประกอบการศึกษา เพื่อให้พวกเราได้เรียนรู้ ให้รู้จักการวางแผนการคำนวณภาษี ที่แน่นอนตายตัวสำหรับรายการลดหย่อน นั่นก็คือค่าลดหย่อนสำหรับตัวเอง ก็จะกำหนดให้ลดหย่อนได้ หกหมื่น บาท และหากผู้มีรายได้มีคู่สมรสที่จดทะเบียน ก็สามารถที่จะลดหย่อนให้กับคู่สมรสได้อีก หกหมื่น บาท และในกรณีที่มีบุตร ก็สามารถลดหย่อนบุตรได้อีกคนละ สามหมื่น บาท และเพื่อเป็นการส่งเสริมให้ผู้มีรายได้มีความกตัญญูกตเวทีจึงกำหนดให้ค่าอุปการะเลี้ยงดูบิดามารดาทั้งของตัวเองและของคู่สมรสได้อีก สามหมื่น บาทต่อคน สูงสุดไม่เกิน สี่ คน นอกจากนี้ก็ยังกำหนดค่าอุปการะผู้พิการสามารถลดหย่อนได้ หกหมื่น บาท ส่วนรายการลดหย่อนอื่นๆ ตั้งแต่ประกันสังคม เบี้ยประกันชีวิต เบี้ยประกันสุขภาพของตนเอง เบี้ยประกันสุขภาพสำหรับพ่อแม่ ประกันบำนาญ กองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ ก็จะสามารถที่จะลดหย่อนได้ แต่มีเงื่อนไขของการลดหย่อนนั่นก็คือตามจ่ายจริง และไม่เกินค่าสูงสุดที่กำหนดในแต่ละรายการ ตัวอย่างเช่นกรณีประกันสังคม ก็จะลดหย่อนได้ตามจ่ายจริง และสูงสุดไม่เกิน เก้าพัน บาท ก็หมายความว่าถ้าเราซื้อประกันสังคมมากกว่าหรือเท่ากับ เก้าพัน เราจะนำไปหักได้ เก้าพัน แต่ถ้าในกรณีที่เราซื้อน้อยกว่า เก้าพัน เราก็จะนำไปหักได้ตามจำนวนเงินที่เราซื้อไป หรือในเคสของประกันชีวิต เราก็จะหักลดหย่อนได้ตามจ่ายจริง แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท นั่นก็คือสูงสุด เราจะหักได้ที่ หนึ่งแสน ถ้าเราซื้อเกิน หนึ่งแสน เราก็หักได้ที่ หนึ่งแสน แต่ถ้าซื้อไม่เกิน เราก็หักได้ตามจ่ายจริง และประเด็นที่น่าสนใจอยู่ที่ เราต้องซื้อกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ หรือ เอส เอฟ เอฟ ซึ่งก็จะลดหย่อนได้ตามจ่ายจริง โดยสูงสุดไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ โดย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นี้ก็ต้องไม่เกิน ห้าแสน บาท เพราะนั้นก่อนที่เราจะคำนวณว่าเราจะหักลดหย่อนได้เท่าไหร่ เราก็ต้องไปคำนวณหา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งปีมาก่อน นอกจากนี้ก็ยังมีรายการลดหย่อนอื่นๆอีกเช่น เงินบริจาคเพื่อสาธารณประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นบริจาคเพื่อทุนการศึกษาหรือโรงพยาบาลหรือช่วยเหลือน้ำท่วม เราสามารถลดหย่อนได้ สอง เท่าของจำนวนเงินที่เราจ่ายไป เช่นถ้าเกิดเราจ่ายไปเราบริจาคเงินไป สองพัน เราก็สามารถที่จะนำไปหักลดหย่อนได้ สอง เท่าก็คือ สี่พัน ส่วนบางปีรัฐบาลก็จะกระตุ้นการท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นก็สามารถนำไปหักได้ตามจ่ายจริง แต่ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ในส่วนของตารางอัตราภาษีที่กำหนดโดยสรรพากร ซึ่งไว้สำหรับการคำนวณภาษีที่ต้องจ่าย ก็ได้กำหนดรายได้สุทธิต่อปี ไว้เป็นขั้นๆ พร้อมกับอัตราฐานภาษีที่มาคำนวณในแต่ละขั้นดังนี้ โดยในขั้นที่หนึ่ง เมื่อรายได้สุทธิที่คำนวณออกมาไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ก็จะได้รับการยกเว้นภาษี ถัดมาในขั้นที่สอง หากมีรายได้สุทธิต่อปีอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่ง จนถึง สามแสน บาท ก็จะมีฐานภาษีที่ต้องจ่ายอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในขั้นที่สาม หากรายได้สุทธิต่อปีตั้งแต่ สามแสนหนึ่ง บาท จนถึง ห้าแสน บาท ก็จะจ่ายอัตราภาษีอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ในขั้นที่สี่ รายได้สุทธิต่อปี ห้าแสนหนึ่ง จนถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ก็จะจ่ายอัตราภาษีอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และในขั้นต่างๆที่มีรายได้มากขึ้น เราก็จะพบว่าอัตราภาษีที่เราต้องจ่ายก็จะต้องมากขึ้นด้วย ซึ่งก่อนที่จะใช้ตารางอัตราภาษีเพื่อคำนวณภาษีแบบก้าวหน้านั้น สิ่งที่เราต้องทำก่อนนั่นก็คือ เราต้องคำนวณหาช่วงของรายได้สุทธิต่อปีในแต่ละขั้น เพื่อให้รู้ว่าในแต่ละขั้นสามารถนำรายได้สุทธิไปคำนวณตามขั้นขั้นนั้นได้เท่าไหร่ โดยที่ขั้นแรกไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ก็จะมีช่วงของความกว้างรายได้ที่รับได้ก็คือ หนึ่งแสน ขั้นที่สองจาก หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่ง ถึง สามแสน ก็จะมีช่วงกว้างอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ขั้นที่สามก็จะมีช่วงกว้างอยู่ที่ สองแสน ขั้นที่สี่ก็จะมีช่วงกว้างของเงินได้ที่รับได้อยู่ที่ สองแสนห้า ถัดมาก็จะเป็น สองแสนห้า และ หนึ่งล้าน และตามด้วยช่วงกว้าง สามล้าน และสุดท้ายก็จะเป็นเงินรายได้ส่วนที่เหลือ